ตอนเร็วเลเวล5แล้วกันนะทุกคน อย่างน้อยมันก็เป็นช่วงต้นเกมอยู่ดีอะถึงจะอัดตอนไหนมันก็คือต้นเกม โอ๊ะ โอ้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  อัดตอนไหนก็คือช่วงต้นเกมอยู่ดีนะทุกคน ไม่จำเป็นต้องอัดตอนช่วงเลเวล1นะจ๊ะ ที่ต้องอัดเลเวล1ก็ตอนนี้ก็คือมัน อัดตอนเกมอื่นมันแพ้มันมีสิทธิ์แพ้สูง ไงล่ะ เอาอีกไหมฮะทาชิ รู้ว่าสู้ไม่ไหวก็ยังจะสู้ เหมือนสู้คนในใจเขาอะยังสู้ไม่ไหวเลยเพราะเขาไม่เอา นายไงแล้ว แล้วนายอย่าไปฝืนทำไมล่ะนั่นสิจะไปฝืนทำไม ฝืนไปก็เจ็บช้ำหัวใจเปล่าๆไม่ได้ซ้ำเติมนะจ๊ะ ไม่ได้ซ้ำ เติมเลยจ้ะไม่ได้ซ้ำเติมเลยจ้ะ แค่พูดความจริงจ้ะ ฉีก็เล่นง่ายไง เล่นง่าย สวัสดีจ้า เหมือนฝั่งเลนบนจะโดนอีกแล้วนะจ๊ะเนี่ย ทำไมมันอยู่ดีๆไม่ได้ยังไงวะ อยู่ดี ดีๆไม่ได้ใช่ไหม อยู่ดีๆนิ่งๆไม่ได้ใช่ไหม ตอนฉันมากำลับอยู่เรื่อยเลย เป็นอะไร มันคันมากเปล่า คันมากใช่ไหม
Family first.
คันมากนักหรือยังไง บาย ขอบคุณที่ให้ป้อม มันแค่ป้อมนั่นแหละ ไม่ได้เป็นทำอะไรนะ ไม่ได้ทำอะไรเทลหรอก เทลฉันก็ปล่อยเอาไว้แหละ ให้เพื่อนมาเคลียร์
Life is difficult.
ทาที่หรืออยากแตกรอบ4รอบ3เอาอีกสักหน่อยไหมล่ะ เขียวเสี้ยเหรอ
But right now, I need it to feed my family.
ไว้ อุ๊ย อันติปะวะ โอเคกำลังจิมเมกกำลังคุณแต่ก็ไม่กล้าเสี่ยงนะจ๊ะ อีซี่เอาที อุ๊ย เดี๋ยวเสียน โอ้ไม่ได้อีก มานาโมแล้วโลเฮ้อ จะไปรีมานาก่อนกัน
I must carry on
ฉันไม่ไหวเหมือนกัน ฉันต้องไปรีมานาค่ะ
my ancestors' legacy.
มันต้องตีในระยะมันต้องรักษาระยะเพราะเราเป็นตัว fighter ในระยะประชิด เราไม่สามารถเข้าไปตีไกลๆเหมือน carry ได้ carry มันตีไกลได้แต่เราเป็นแค่ fighter ไงเราตีไกลไม่ได้
Family first.
อุ้ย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  อะไร อะไรนักหนา เป็นอะไรทาชิมันคันนักเหรอเกาให้แล้วไงเมื่อกี้นี้ฉันเกาให้ แสบไหมล่ะคันไหมล่ะถ้าคันเดี๋ยวจะเกาให้อีก แก๊กดึง โอ้ สวย บาย ไปดีกว่าตรงนี้ไม่ปลอดภัย ฉี่รู้ตัวดีว่าฉี่ต้องทำอะไรนะจ๊ะ
Sometimes a fight.
ฉี่ก็แค่อยากให้ทุกคนสนุกกับฉี่นั่นเอง โอเคเรียบร้อย แล้วก็จะได้ไหลได้สบายๆชิวๆแล้วจ้ะทุกคน บาย ดาวเอ้ยออนสลอต มันแรงนะเนี่ยฉี่ไม่ใช่ไม่แรงแต่เพียงคนไม่เขาไม่นิยมมาเล่นกัน กีแก๊กเอานี่มาดิเดี๋ยวเส้น เตรียมดึงนะเตรียมดึงเดี๋ยวเส้น อ้ายโทษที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  ไปไหนแล้ววะโอ้หนีอ่ะหนีทำไมอ่ะ เราไม่น่ากลัวขนาดนั้นนะเธอ จะไปไหน จะไปไหน ก็ไปก็ได้วะ ไม่ไหวว่ะ ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว มาขนาดนี้ฉันไปดีกว่าจ้าบ๊ายบายโทษทีนะแกพอดีฉันมากินฉันไม่ไหวจริงว่ะ รู้สึกว่าจะตีไม่เข้าเลย
I don't care for fame, but right now I need it to feed my family.
อีซี่ ระวังนะเพื่อน มาทั้งคัน มาเดี่ยวไม่ว่าถ้ามาลุมแบบนี้ไม่ไหวอันนั้นมันมาทั้งอำเภอเพื่อเธอคนเดียว ไม่ต้องมาทั้งอำเภอเพื่อฉันคนเดียวหรอกมั้ง
I must carry on my ancestors' legacy.
ขอร้อง นะ <coughs> วูคองมันจะมาเปล่าวะ ฉันว่าวูคองมานั่นไงฉันพูดไม่มีผิดมันคือมันมา มัน มาไปตายซะไปคุยกับ ลามะม่วงซะไป
Training.
ตายซะไป
Is fluid.
คุยกับรากมะม่วง อุ้ย โทษทีประมาทไปหน่อย เดี๋ยวเตียวเซียนลายต่อไปจะเป็นเตียวเซียนปอปักอะไรไม่รู้ ชื่ออะไรกันเถอะ แต่ถ้าทำกับชีอย่างนี้ฉันจะไม่สนใจแล้วนะชีจะให้ซาลาเปากับเธอ ในฐานะฉันชอบกินซาลาเปามากๆชีจะให้ซาลาเปากับเธอเองเตียวเซียน ทำกับฉันอย่างนี้ มันต้องตาย ยังไงทีมฉันก็ชนะอยู่ดี ไม่ต้องห่วงนะเตียวเซียนเดี๋ยวแกจะได้ไปคุยกับรากมะม่วงสมใจแกจะได้ไปคุยแกจะได้ไปตายอยู่กับ ทาชิและ วูคองเพื่อนรักของ
Allow me to show you the way of the fist.
แกใน ทีม นะจ๊ะ ไม่ต้องกลัวว่าเหงาหรอกเพื่อนตายแกก็ต้องตายด้วยแหละ ลงไปในนรกก็เจอแต่เพื่อนทั้งนั้นเลยเพื่อนที่ นั่นแหละ รู้จักปะเพื่อนเฮี้ยเฮี้ยอย่างนั้นอ่ะ ลงไปในนรกแกก็จะได้เจอเพื่อนมากมายเลยนะเพื่อนของแก
An argument.
รับรองแกจะไม่เหงาเด็ดขาด เพราะว่าในนรกมันมีเพื่อนหลายชนิดเลย ใช่เราชนะได้นะ อุ๊ยอยากเอาเธอจังเลย
Sometimes
เทียมันตัวบังเหรอนะทุกคนไม่ต้องห่วงจ้ะ
Your tower has been destroyed.
โอเค วูคองมา วูคองมันมานี่ มันจองเวรจองกรรมป้อมบ้านเรา ไอ้นี่ก็ตามไม่หยุดเลยเคช ขยันตามจริง เราไม่ควร ลงเลนล่างนานเราต้องไปเลนนั้นด้วย
I don't care for fame, but right now I need it to feed my family.
ฉันก็แค่ออดให้แกตัวหนึ่งปะ ฮะเดี๋ยวเซียนฉันไม่ได้แจกให้แกตั้ง4ตัวนี่เดี๋ยวแกจะโดนฉันลุมมาตุ้มมาตุ้มมาตุ้มนี่นี่นี่ รอฉันได้ดาบแดงก่อนนะแกจะได้ลิ้มรสชาติของคำว่าเจ็บปวดแสนทรมานใจฉัน
Beats an argument.
ไปไหนจ้าแม่นาง ไม่เอาก็ได้ ขี้หนี หนีดีนะจัดให้ เฮ้ยไหวปะวะ ฝั่งนั้นแม่งเกาะหนาเหลือเกิน เบื่อเบื่อ เหมือนพวกเกาะหนาแหละ แก๊กทนายจะเอาตัวก็ได้นะ
I
สักตัวหนึ่งแหละ
On my ancestors' legacy.
ฉันไม่เคลียร์คลิปก่อนก็ได้ โอ๊ย แค่จะมาช่วยเคลียร์คลิปถึงขนาดต้องทำอย่างนี้เลยเหรอฮะคิซี่ ที่ไม่ช่วยซะเลยนี่ เอาเดี๋ยวเซียนมาเดี๋ยวเซียนมา ขอร้อง ขอร้องล่ะ เอาเดี๋ยวเซียนมา มันจะพลิกไม่ได้เด้อสู
I don't care for fame, but right now
โอ้ ยตายแล้ว
feed my family.
ตายซะ ไม่ต้องอยู่หรอกมึงอะ ลงโซ่วงกลมเข้าไป สยบเลยสิ ไอเสี่ยวเซียนอีกแล้ว มันไม่เข็ด มันไม่จำ มันไม่เข็ด มันไม่จำใช่ไหม
Family first.
อย่างนั้นเดี๋ยวจัดให้ น่าจะลองดี ชนะหรือไม่ชนะเราไม่ซีเรียสเพราะเราเล่นธรรมดา เราไม่ได้เล่นแรงนะคะทุกคน
My ancestors' legacy.
สวัสดีจ้าเตียวเซียน มันเอาเทียวนัทมาด้วยนี่หว่า ไอ้แก๊กเปิดที ฉันกลัว สวย ดึงอย่างนี้ก็สวยสิ มานาหมดเรียบร้อยฮะ ขอมานาหน่อย
Sometimes a fight beats an argument.
ขอบคุณที่ให้ แก๊กต่อไปนายเอาดึงมันมาอีกนะจ๊ะ สวยปะ ไปเอานี่กัน หนีทำไมอะลูก
For fame, but right now I need it to feed my family.
ฉันไม่ใช่ผีอย่าหนีเลย เอาคีอยากได้ป้อมอ่ะอีกสองป้อมขออีกสองป้อมด้วยนะ แก๊กมาดึงที แก๊กฮัลโหล แก๊กไม่อยู่งั้นถอยดีกว่า แก๊กไม่เอาเองอ่ะช่วยไม่ได้ โอเคเรียบร้อย มันมาละ
I must carry on my ancestors' legacy.
ป่ะเพื่อนป่ะ ไปกัน ไปไกลๆส้นตีนไป น่าเบื่อ สักตัวเถอะ เอ้า ไหวปะวะ เดี๋ยวเซียนมา เดี๋ยวเซียนมา เมจฝั่งเราใส่ไปใส่เนาะ <laughs> แตก จะไปไหนอะ ไม่ต้องหนีก็ได้มั้ง เพราะยังไงตัวเองก็ตายอยู่แล้วเนี่ย
Sometimes life is difficult.
บายบาย บายบาย บาย บายบาย บายบาย จบคลิป ชีชี โอ้ยไม่ใช่ชีชี ชีชีนั่นมันเกนชิน เล่นฉีก็ต้องระมัดระวังรักษาระยะห่างให้ดี อย่าเข้าไปเยี่ยม อย่าเข้าไปประชิดมา เพราะเราไม่ใช่ หมายถึงว่าอย่าเข้าไป ใกล้มาก เราเป็นศัตรูสาย เราเป็น ฮีโร่สาย ระยะประชิดก็จริง แต่ถ้าศัตรูมันอยู่ไกลๆเราไม่ควรเข้าไปนะ แบบ เราไม่ควรเข้าไปล้วง ถ้าศัตรูมันอยู่ไกลๆอ่ะ เราเป็นตัว มันเราอะเป็นตัวล้วงระยะตัวใกล้ไง แต่ถ้าตัวไกลฉันบอกเลยว่าฉันคงไม่ ไหวอ่ะ ไม่ไหวจะเคลียร์จ้ะ เคก็เล่นดี แต่ตามกฎก็คือเขาให้รายงานคนที่ออก โอเค บ๊ายบายทุกคน จบแล้วค่ะ บาย เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้เราขอตัวลาไปก่อนค่ะ สำหรับคลิปนี้เราขอตัวลาไปก่อนนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ โอ๊ย